วิกฤตอาหารโลกดูเหมือนจะกลายมาเป็นปัญหาใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นทุกทีทุกทีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เกิดความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนค่ะซึ่งส่งผลกระทบต่อการผลิตสินค้าทางการเกษตรและสินค้าอาหารอย่างชัดเจนเนื่องจากยูเครนก็เป็นหนึ่งในผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกนะคะผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ได้ส่งผลแค่เพียงปีนี้คุณผู้ชมแต่น่าจะยิงยาวไปถึงปีหน้าอย่างแน่นอน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะที่จะทำให้ปริมาณของผลิตภัณฑ์ผลิตผลทางการเกษตรมันลดน้อยลงรวมไปถึงราคาสินค้าเหล่านี้ก็จะถีบตัวพุ่งสูงขึ้นด้วยค่ะเพราะฉะนั้นในสถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ง่ายดายเลยนะคะสำหรับประเทศที่ต้องพึ่งพาอาหารจากต่างประเทศเพราะก็ต้องพยายามที่จะสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารของตัวเองผ่านทางหลากหลายวิธีค่ะไม่ว่าจะเป็นการขยายประเทศนะคะหรือว่าขยายแหล่งในการนำเข้าสินค้าอาหารเพิ่มมากขึ้นนอกเหนือไปจากนี้หลายๆประเทศเลือกที่จะขยายการลงทุนเข้าไปยังประเทศอื่นเข้าไปเพาะปลูกเข้าไปผลิตสินค้าทางการเกษตรสินค้าอาหารในประเทศอื่นแล้วส่งกลับมาอย่างประเทศบ้านเกิดนะคะและหนึ่งในพื้นที่ที่ทั่วโลกให้ความสนใจก็คือภูมิภาคอาเซียนของเรานี่แหละค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกัมพูชาที่ขณะนี้เป็นดาวเด่นนะคะมีหลายชาติทีเดียวให้ความสนใจเข้ามาลงทุนในภาคการเกษตรซึ่งวันนี้จะเจาะลึกให้คุณผู้ชมดูกันในมุมของสหรัฐอเมริกาและสิงคโปร์เป็นการพิเศษค่ะก่อนอื่นให้คุณผู้ชมมาดูข้อมูลตัวเลขกันนะคะกับการส่งออกสินค้าเกษตรของกัมพูชาที่เกิดขึ้นในช่วง สิบ เดือนแรกของปีนี้ยังไม่ครบปีเลยนะคะแต่ปรากฏว่าตัวเลขไปไกลแล้วทีเดียวคุณผู้ชมกับรายได้รวมถึง หนึ่งแสนเจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะและเป็นยอดการส่งออกปริมาณรวม เจ็ดจุดหกสอง ล้านตันในขณะที่ปีที่แล้วค่ะตัวเลขรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อย ล้านบาทนะคะและปริมาณส่งออกอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าแปด ล้านตันนั่นเองโดยสินค้าการเกษตรที่สำคัญของกัมพูชาออกสู่ตลาดโลกหลักๆแล้วมี เก้า อย่างนี้แหละคุณผู้ชมได้แก่ข้าวกล้วยมะม่วงมันสำปะหลังเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะข้าวโพดปาล์มน้ำมันพริกไทยใบยาสูบและช่วงเวลาหลังจากนี้ปีหน้านี้แหละค่ะก็เชื่อว่ามูลค่าทั้งการผลิตการส่งออกต่างๆการลงทุนในภาคการเกษตรด้วยที่กัมพูชาน่าจะยิ่งเติบโตมากขึ้นไปอีกนะคะเพราะว่าหลายชาติยังคงเพิ่มความสนใจหลั่งไหลเข้าไปลงทุนค่ะวันนี้มาเจาะลึกพร้อมกันประเทศแรกเลยก็คือสหรัฐอเมริกากันก่อนเลยนะคะต้นเดือนธันวาคมนี้เองค่ะมีความเคลื่อนไหวจากกลุ่มนักธุรกิจกลุ่มใหญ่จากสหรัฐนะคะที่เดินทางเข้าไปยังกัมพูชาและเข้าไปหารือกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของกัมพูชาคุณพันสรศักดิ์นะคะโดยนักธุรกิจนี่มาจากหลายรัฐทีเดียวคุณผู้ชมมาทั้งจากแคลิฟอร์เนียซีแอตเทิลเท็กซัสซึ่งนับได้ว่าเป็นเขตทำการเกษตรที่สำคัญของสหรัฐเพราะฉะนั้น Khmer Times เขาก็วิเคราะห์ค่ะบอกว่าการเดินทางมากัมพูชาครั้งนี้เนี่ยนักธุรกิจกัมพูชาเขาก็มองนะว่าน่าจะกลายมาเป็นโอกาสสำหรับภาคการเกษตรของกัมพูชานะคะเพราะว่านักธุรกิจเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มาจากเขตพื้นที่ทางการเกษตรน่าจะเข้ามาและขยายโอกาสให้กับกัมพูชาได้เยอะค่ะเพราะว่าตัวของกัมพูชาเองก็มีความพร้อมรับการลงทุนเพราะอะไร เพราะประเทศของเขามีพื้นที่กว้างขวางค่ะสำหรับการเพาะปลูกมากเพียงพอที่จะเพาะปลูกพืชเป็นอาหารส่งออกทั้งตลาดโลกและก็ตลาดของสหรัฐได้สบายๆเลยนะคะเพราะถ้ามาดูข้อมูลในทุกวันนี้ค่ะตอนนี้เนี่ยกัมพูชาเองก็มีส่งออกอาหารไปยังสหรัฐหลายรายการทีเดียวคุณผู้ชมได้แก่ข้าวเม็ดมะม่วงหิมพานต์มะม่วงมะพร้าวส้มพริกไทยเกลือไข่ไก่น้ำปลาซอสถั่วเหลืองปลาและก็อาหารกินเล่นค่ะส่วนสาเหตุหลักๆที่นักลงทุนนักธุรกิจกลุ่มนี้เดินทางเข้ามาลงทุนในกัมพูชาเขาแอบกระซิบให้ฟังสองหัวข้อด้วยกันนะคะหนึ่งเลยคุณผู้ชมก็คือแรงกดดันที่เกิดขึ้นจากภายในประเทศนี่แหละค่ะราคาสินค้าเกษตรและอาหารในสหรัฐพุ่งสูงขึ้นอย่างมากเลยนะคะก็ส่งแรงกดดันจากวิกฤตอาหารทั่วโลกในขณะนี้ทำให้นักธุรกิจเนี่ยต้องขยับขยายไปหาพื้นที่ในการลงทุนเพื่อผลิตเพาะปลูกสินค้าอาหารต่างๆในแหล่งใหม่ที่ว่าต้นทุนมันถูกกว่านะคะและหลังจากนั้นก็จะได้ส่งออกกลับมายังประเทศบ้านเกิดตัวเองสหรัฐและก็ส่งออกป้อนตลาดโลกด้วยนะคะและในเรื่องนี้ทางฝ่ายของรัฐบาลกัมพูชาปรากฏว่ารับลูกเป็นอย่างดีทีเดียวล่ะคุณผู้ชมมีการวางแผนมีนโยบายรับการลงทุนการเกษตรจากต่างประเทศอยู่แล้วโดยคุณพันธ์สรศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของกัมพูชาเนี่ยเขาบอกว่าสินค้าเกษตรกัมพูชาหลายตัวมีคุณภาพแล้วก็ได้ขึ้นทะเบียน จี ไอ หรือว่าข้อบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะและก็ยังมีอีกหลายตัวเลยตอนนี้ที่อยู่ระหว่างการยื่นเรื่องด้วยเพราะฉะนั้นมีความพร้อมค่ะที่จะรับกับโอกาสในการส่งออกสินค้าไปยังตลาดโลกและสหรัฐอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามรัฐบาลกัมพูชาได้เน้นย้ำนะคะว่าในส่วนของการลงทุนจากต่างชาติที่จะเข้ามาในภาคการเกษตรกัมพูชาเนี่ยอยากจะให้เข้ามาลงทุนในส่วนของการแปรรูปการบรรจุหีบห่ออาหารไปจนถึงการส่งออกก็คือสินค้าขั้นทุติยภูมิซะมากกว่าไม่ได้สนับสนุนการส่งออกสินค้าปฐมภูมิหรือว่าการเข้ามาเพื่อมาปลูกพืชแล้วก็ส่งออกแต่วัตถุดิบนะคะเพราะว่าในฝ่ายของกัมพูชาเองเขามีเป้าหมายระยะไกลคุณผู้ชมบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะปฏิรูประบบเกษตรให้มันทันสมัยทัดเทียมสากลเพราะฉะนั้นเขาเองก็คาดหวังนะคะว่าเมื่อต่างชาติลงทุนเข้ามาเนี่ยเขาก็จะได้รับโน้ตฮาวได้รับองค์ความรู้ในด้านของการแปรรูปสินค้าการบรรจุหีบห่อต่างๆให้มันทันสมัยมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนะคะและอีกหนึ่งเหตุผลที่เข้ามาลงทุนทางด้านการเกษตรของกัมพูชากันเยอะก็เป็นเพราะว่าแนวทางส่งเสริมการลงทุนระหว่างสหรัฐและอาเซียนนี่แหละคุณผู้ชมที่มันเริ่มผลิดอกออกผลนะคะคุณผู้ชมจำได้ไหมเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองได้มีการประชุมร่วมกันนะคะประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนสหรัฐโดยทางฝ่ายของประธานาธิบดีโจไบเดนก็เข้าร่วมเองนะคะและตอนนี้ก็กลายมาเป็นการกรุยทางให้กับภาคธุรกิจของสหรัฐให้เข้ามาสานความร่วมมือนะคะกับชาติต่างๆในอาเซียนและปรากฏว่ากัมพูชาก็เป็นหนึ่งในนั้นนี่แหละค่ะ
ไปต่อกันที่ประเทศสิงคโปร์กันสักนิดหนึ่งนะครับต้องบอกว่าเป็นประเทศที่มีขนาดพื้นที่น้อยนะครับพื้นที่ค่อนข้างเล็กมากแล้วก็มีมูลค่าสูงการจะเอาพื้นที่ที่มีมูลค่าสูงเนี่ยนะครับไปทำไร่ไถนาก็กระไรอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสิงคโปร์จึงหันมาใช้กัมพูชาเนี่ยเป็นพื้นที่เพาะปลูกทางเกษตรกรรมแล้วก็ผลิตอาหารเนี่ยมานานแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมยกตัวอย่างสิงคโปร์เนี่ยมีการนำเข้าสินค้ารวมทุกประเภทจากกัมพูชานะครับมูลค่าสูงกว่า ส องร้อยสามสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็มากกว่า แปดพัน ล้านบาทเลยทีเดียวครับ คิดเป็นสินค้าเกษตรที่สำคัญนะครับ ยกตัวอย่างสินค้าที่มีชีวิตเช่นไก่นะฮะ นำเข้าไป หกร้อย กว่าล้านครับ และที่ไม่มีชีวิตอีกมหาศาลเลยครับ เช่นเมล็ดธัญพืชนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้าน ใบยาสูบอีก ห้าสิบสาม ล้านบาท เครื่องดื่ม ยี่สิบ กว่าล้านครับ ผลไม้ต่างๆก็ ยี่สิบสอง ล้าน สินค้าโภคภัณฑ์อีก สี่ ล้านนะครับ และผลิตภัณฑ์จากแป้งมันล้านกว่าบาท น้ำมันพืชก็เกือบล้านบาทไปแล้วครับ
ต้องนำเข้าเยอะทีเดียวนะคะ เพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยก็เป็นประเทศที่ต้องมีการพึ่งพาอาหารจากต่างประเทศนำเข้ามามากถึงร้อยละเก้าสิบของการบริโภคทั้งประเทศนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลสิงคโปร์เขาก็เลยมาพร้อมกับนโยบายสำคัญหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือการลงทุนด้านการเกษตรในภูมิภาคอื่น โดยเฉพาะในอาเซียน แล้วก็ส่งกลับเข้ามาในประเทศบ้านเกิดนะคะ เพื่อประกันความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับตัวเองโดยที่รัฐบาลเนี่ยให้การสนับสนุนแนวคิดนี้มานานแล้วนะคะ และก็มีบริษัทของสิงคโปร์เองนักลงทุนสิงคโปร์ที่เข้าไปลงทุนอยู่ในกัมพูชาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วค่ะ ยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูกันจัดๆหนึ่งรายนะคะ ได้แก่บริษัทฮงหลายฮวด เจ้านี้เนี่ยแต่เดิมเขาเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะ ปรากฏว่าก็มองเห็นโอกาสแล้วก็ผันตัวเองมาเป็นธุรกิจทางด้านการเกษตรเข้าไปลงทุนในกัมพูชาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เลยค่ะโดยเข้าไปลงทุนปลูกไร่มันสำปะหลังนะคะ บนพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น เฮกตาร์ แล้วก็ยังมีโรงงานผลิตแป้งมันขนาดใหญ่ด้วยที่สามารถที่จะผลิตแป้งมันได้มากถึงวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันทีเดียวส่งออกไปทั้งที่สิงคโปร์และก็ป้อนตลาดโลกด้วยค่ะนอกเหนือไปจากนี้บริษัทนี้ยังได้สัมปทานจากรัฐบาลของกัมพูชาด้วยนะคะ ให้สร้างโครงการเมกะโปรเจกต์ร่วมกัน ก็คือโครงการอากริหับคุณผู้ชมซึ่งเป็นโครงการที่จะปั้นพื้นที่ในจังหวัดกำปงสปือนี้ให้กลายมาเป็นศูนย์กลางทางด้านการผลิตสินค้าทางการเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในกัมพูชานะคะ ใช้เวลาพัฒนา ยี่สิบ ปีด้วยกันบนพื้นที่ หนึ่งร้อย ล้านตารางเมตรเลยค่ะโดยที่รัฐบาลเขามีแผนคุณผู้ชมว่าจะพัฒนาพื้นที่นี้นะคะให้กลายมาเป็นแหล่งลงทุนด้านอุตสาหกรรมการเกษตรครบวงจรเลย ที่บอกว่าครบวงจรมีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างเช่นจะมีโรงงานแปรรูป สินค้าอาหารสินค้าทางการเกษตรนะคะจะมีโกดังสินค้าศูนย์ขนส่งสินค้า มีฟาร์มปศุสัตว์โรงเรือนพืชก็มีแล้วก็มีอะควาโพนิกส์ด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะสามารถผลิตอาหารได้ทั้งสองชนิดเลย ก็คือสัตว์น้ำและก็พืชนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการปลูกพืชแบบไม่ต้องใช้ดินเลยนะคะภายใต้ระบบหมุนเวียนน้ำแบบปิด ซึ่งภายในจะมีทั้งที่บำบัดน้ำเสีย มีศูนย์กลางการค้าสินค้าเกษตร แล้วก็มีพื้นที่อยู่อาศัย รวมไปถึงอาคารพาณิชย์ครบวงจรเลยค่ะ
โครงการพัฒนาที่กำปงสปือนี้นะครับอย่างที่บอกไปมีระยะเวลายาวนานถึง ยี่สิบ ปี ก็จะต้องค่อยๆพัฒนาแบ่งออกเป็นหลายเฟสด้วยกันนะครับสำหรับเฟสที่หนึ่งนั้นก็จะเป็นระยะเวลาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จะเริ่มตั้งแต่พัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางการขนส่งโลจิสติกส์นะครับ แล้วก็ไปต่อที่ระบบขนส่ง โรงงานไฟฟ้าพลังงานสะอาด พลังงานแสงอาทิตย์ครับ โกดังสินค้านะครับ โดยจะใช้งบประมาณในการลงทุนเฟสที่หนึ่งเนี่ยทั้งหมดประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ คิดเป็นเงินไทยก็มากกว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านบาททีเดียวนะครับ โครงการ AgriHub ของสิงคโปร์ในกัมพูชานี้นะครับ คาดการณ์ว่าจะช่วยดึงดูดนักลงทุนจากทั่วโลกนะครับ ทางด้านการเกษตรให้เข้าไปลงทุนในกัมพูชาได้มากมายทีเดียวครับ
ทางด้าน คีรีโพสต์ ดอท คอม ของกัมพูชาเขาบอกนะคะว่าการเข้ามาลงทุนในกัมพูชาของสิงคโปร์เนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาลงทุนเพื่อผลประโยชน์ทางด้านการเกษตรโดยตรง ก็คือเพื่อผลิตสินค้าทางการเกษตรกลับมายังประเทศเท่านั้น แต่ยังเข้ามาลงทุนทางด้านเทคโนโลยีการเกษตร หรือว่า AgriTech อีกด้วยนะคะเพื่อที่จะพัฒนาแพลตฟอร์มทางด้านการบริหารจัดการสินค้าทางการเกษตรค่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งตัวอย่างนะคะอย่างเช่นบริษัท Insitor Partners ของสิงคโปร์เขาก็ได้ให้เงินสนับสนุนการลงทุนไปกับสตาร์ทอัพสัญชาติกัมพูชาที่มีชื่อว่าอาเซล่าค่ะเพื่อพัฒนาแพลตฟอร์มในการซื้อและขายสินค้าทางการเกษตรแบบครบวงจรเลยโดยเจาะจงเป็นรูปแบบของ บี ทู บี หรือว่าธุรกิจต่อธุรกิจนะคะโดยที่ทางอาเซล่าเขามองว่าข้อได้เปรียบของภาคอุตสาหกรรมทางการเกษตรของกัมพูชาที่มีอยู่ในขณะนี้นั่นก็คือแน่นอนละต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่านะคะในขณะที่พื้นที่เพาะปลูกก็ยังมีอยู่มากและก็ยังมีส่วนต่างของกำไรค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นสามจุดนี้สร้างแรงจูงใจให้กับนักลงทุนได้มหาศาลทีเดียวนะคะนอกเหนือไปจากสหรัฐและสิงคโปร์ที่แอมมี่และก็คุณป๊อปได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังในวันนี้แล้วจริงๆแล้วก็ยังมีนักลงทุนต่างชาติอีกหลายรายค่ะไม่ว่าจะเป็นจีนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่าอินโดนีเซียที่ขยายการลงทุนเข้ามาในภาคการเกษตรของกัมพูชาอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นวินาทีนี้พูดได้ค่อนข้างจะเต็มปากทีเดียวแล้วค่ะว่ากัมพูชาร้อนแรงจริงๆนะคะในภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมการเกษตรในขณะนี้ในท่ามกลางปัญหาวิกฤตการขาดแคลนอาหารที่ยังคงปะทุขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมอาเซียน Plus ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมทุกรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ